ขวาร้าย ซ้ายดี อุ๋มอิ๋ม คุณเสร็จฉัน ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
อุ้ม ซุมฉันมาแล้ว
มาแล้วติคุณ
แม่นอุ้ม
คุณ มื้อนี้ฉันเฮ็ดมาม่าเผ็ดเกาหลี
ป๊าด ก็เป็นตาแซ่บแท้
เผ็ด เผ็ดเด้คุณ หมู่คุณสิกินได้บ่ล่ะ
ลองเบิ่งอุ้ม ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก อุ้ม คุณเฮ็ดน้ำให้ซุมฉันแหน่
โอเค กินได้แท้ตัว
กินได้
คุณ เสร็จแล้ว น้ำแซ่บๆ อ่ะ เอาไป
ขอบคุณอุ้ม
แก้เผ็ดนะ เขาบอกไว้ก่อนนะว่าเผ็ดจริง เฮ้ย เอา ยืนเฮ็ดหยังล่ะคุณ ให้ก็มากินกันตัว
เอาอุ้ม
มาค่ะ
ป๊าด กินเลยเนาะ
กินเลย
ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก กินเลยเด้อ คำใหญ่ๆ
เอาเข้าไป เอาเข้าไป เป็นไงคุณ
เผ็ดอยู่ตัวละอุ้ม
ค่อยๆ กินเด้อคุณ มันเผ็ด
ปาดเผ็ดอยู่เด้นี่อุ้ม
ก็ค่อยๆกิน
ปาดเผ็ดแท้ เผ็ดคักอุ้มปาดเผ็ดคักอุ้มกินได้บ่ล่ะเฮา ปาดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแท้มาอิ่ม อุ้มกินซอยกัน เผ็ดคัก
กิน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 
อุ้มกินแม่
เอากิน
มาหันกินซอยบ่ได้เลยครับ
คุณป้าพากินรสฉันใจเย็น
ปาดก็เผ็ดแท้อุ้ม เผ็ด
เฮ้ยทางนั้นก็เผ็ดทางนี้ก็คือยังเผ็ดอยู่ว่ะ ก็ถึกแล้วนะกว่าลาใต้ดี
เปิดเผ็ดคักอุ้มกินด้วยกัน
กินคุณกิน
เฮ้ย เผ็ดเผ็ดปาดเผ็ดเผ็ด เผ็ดผม เผ็ดแห้งเนาะ แม่น เผ็ด
เผ็ดดิคุณ
เผ็ด
ค่อยๆกินเด้อ
อุ้มคือเผ็ดจ้ะ
มันเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีคุณธรรมดา นิดเดียวเอง
อุ้มกินไฟที่หันมากินแม่
กินฉันก็กินเยอะ
เผ็ดคักอุ้มน้ำมากินนะ ป๊าดเผ็ดคักแท้อุ้ม เฮ้ยอุ้มกินซอยซุมฉันแน่นี่
เอ้ยกินคุณกินกิน กินคำใหญ่ๆเนี่ยมันจึงนั่งหลายอยู่ปุ่นน่ะ
โอ้คำใหญ่อยู่มันกับเผ็ดเนาะ ป๊าด ก็เผ็ดแท้คุณบ่เผ็ดติอุ้ม
บ่เผ็ดเลย
อุ้ม
ไม่อยากกินกัน
เป็นอีหยังอุ้ม
เลยคุณ มันก็กินไปเลย เดี๋ยว มาเดี๋ยวการกินกัน ฉันกินเขาแล้วฉันลืมข้าวไปก่อน
อุ้ม